ชั้นตาที่ใหญ่ต้องการให้ปรับให้มาเล็กลงนะครับ โดยส่วนมากเคสที่ชั้นตาใหญ่และปรับมาเล็กลงเนี่ยบอกตามตรงเคสกลุ่มพวกนี้จะเป็นเคสที่ค่อนข้างจะยากนะครับ สำหรับเคสแก้ตานะครับในช่วงนี้ส่วนมากนะครับที่ทำตาจากที่อื่นมาไม่ว่าจะเป็นหนึ่งครั้งสองครั้งหรือมากกว่านั้นนะครับ ปัญหาที่เจอส่วนมากก็คือจะมีในเรื่องของชั้นตาที่ใหญ่นะครับ ต้องการให้ปรับให้มาเล็กลงนะครับ บอกตามตรงเคสกลุ่มพวกนี้จะเป็นเคสที่ค่อนข้างจะยากนะครับและผลลัพธ์ result เนี่ยมักจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหรือตามความคาดหวังของคนไข้ทั้งหมดนะครับ กลุ่มพวกนี้เนี่ยที่ชั้นตาที่ใหญ่อาจจะเกิดจากการที่ fix ชั้นตาหรือทำตาครั้งแรกมาเนี่ย fix ตำแหน่งที่สูงเกินไป หรือว่ามีการตัดเนื้อหรือว่าตัดหนังตัดไขมันพวกนี้ที่มากเกินไปนะครับ ก็ทำให้ชั้นตาที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับ การแก้ไขอ่ะก็คือต้องมีการเปิดเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อในเรื่องของการ release หรือการเลาะพังผืดเก่าๆออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็สร้างชั้นตาใหม่ขึ้นมานะครับ ในบางกรณีนะครับ เช่นหนังของคนไข้เองนะครับ หนังบริเวณที่เป็นแผลนะครับ มีปัญหามากก็ต้องอาจจะต้องมีการ remove หรือมีการตัดหนังส่วนที่ใช้งานไม่ได้ออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มพวกนี้เนี่ยการทำตาให้ชั้นเล็กลงเนี่ยจะค่อนข้างมี limit ค่อนข้างขีดจำกัดอยู่ อาจจะต้องมีการปรึกษาในเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าเออเราสามารถปรับได้เท่าไหร่นะครับ ปรับเล็กลงได้ประมาณไหนนะครับ ต้องมาปรึกษาในเบื้องต้นก่อนทุกๆเคสครับผม